โควิด-19 ยังไม่ไปไหน วัยเก๋ายังต้องระวังไว้ รู้จัก Know Plan Go รู้เสี่ยง เลี่ยงหนัก เริ่มเลย ช่วงนี้เวลาไปที่ไหนๆ พี่ๆ อาจจะเห็นคนไม่ค่อยสวมแมสหรือหมั่นล้างมือกันแล้ว อาจทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยจากโควิด-19 แล้วใช่ไหมนะ แต่ใครบอกกันคะว่าโควิด-19 จากเราไปแล้ว จริงๆ แล้วมันยังอยู่รอบตัวเราค่ะ เห็นได้จากช่วงนี้หลายคนเริ่มบอกว่าเป็นโควิดกันมากขึ้น แม้ว่าอาการจะไม่รุนแรงเท่าช่วงที่เริ่มระบาดใหม่ๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าหลายคนได้รับวัคซีน และความรุนแรงของแต่ละสายพันธุ์มันลดน้อยลงนั่นเองค่ะ แต่ขอเน้นดอกจันตัวใหญ่ๆเลยนะคะ แม้ว่าโควิด-19 จะลดความรุนแรงลงอย่างไร แต่พี่ๆผู้สูงอายุก็ยังถือเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่เสมอนะคะ วันนี้ใบไม้ยังแฮปปี้อยากจะมาแนะนำปัจจัยเสี่ยง 11 ข้อที่วัยเก๋าต้องระวังไว้ หากพี่ๆมีปัจจัยเหล่านี้อาจเสี่ยงที่จะป่วยหนักหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ หากติดเชื้อแล้วไม่รีบไปหาหมอ ปัจจัยนั้นจะมีปัจจัยอะไรบ้าง ไปเช็คกันเลยค่ะ ข้อ 1 อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ข้อ 2 เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง รวมถึงโรคปอดเรื้อรังอื่นๆ ข้อ 3 เป็นโรคไตเรื้อรัง ระยะที่ 3 ขึ้นไป ข้อ 4 เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ข้อ 5 เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ข้อ 6 เป็นโรคมะเร็ง ทั้งนี้จะไม่รวมมะเร็งที่รักษาหายแล้วนะคะ ข้อ 7 เป็นเบาหวาน ข้อ 8 มีภาวะอ้วน มีน้ำหนักมากกว่า 90 กิโลกรัม ข้อ 9 มีภาวะตับแข็ง ข้อ 10 มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ หรือเป็นโรคที่อยู่ระหว่างการได้รับยาเคมีบำบัด และข้อ 11 เป็นผู้ติดเชื้อ HIV เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ๆ มีปัจจัยข้อไหนกันบ้าง แน่นอนว่าได้ข้อ 1 เป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหมล่ะคะ นอกจากนี้ปัจจัยอื่นๆ เช่นโรคเบาหวาน ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยยอดฮิตในวัยเก๋าเลยล่ะค่ะ หรือโรคหัวใจและหลอดเลือด ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่วัยเก๋าเป็นกันเยอะเลยค่ะ พอรู้แบบนี้แล้วใบไม้ก็เลยมีแคมเปญดีๆ มาให้พี่ๆ รู้จักกันค่ะ กับ Know Plan Go รู้เสี่ยง เลี่ยงหนัก เริ่มเลย แคมเปญที่ให้เทคนิคดีๆ ในการป้องกันโควิด-19 ตามชื่อเลยค่ะ นั่นก็คือ Know ต้องรู้ว่าตัวเองมีปัจจัยเสี่ยงหรือไม่ Plan ต้องเตรียมแผนรับมืออยู่เสมอ หากวันใดได้รับเชื้อโควิด-19 ขึ้นมา จะได้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง และ Go ต้องรีบไปหาหมอทันทีเมื่อได้รับเชื้อโควิด-19 เรียกได้ว่าเป็น 3 เทคนิคง่ายๆ ใช่ไหมล่ะคะ แต่เพื่อความชัวร์ใบไม้มีแบบประเมินความเสี่ยงมาให้พี่ๆได้ลองทำ เพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้เลย เพื่อให้พี่ๆทุกคนรู้ว่าตนเองมีปัจจัยเสี่ยงใดบ้าง และถ้าหากเสี่ยงแล้วต้องปฏิบัติตัวอย่างไร รวมถึงโรงพยาบาลไหนบ้างที่สามารถเข้าไปรับการรักษาได้ ซึ่งหากใครยังไม่ติดเชื้อ ก็สามารถทำแผนรับมือล่วงหน้าได้ เช่น จดรายชื่อยาที่ใช้อยู่เป็นประจำ หรือคำถามที่อยากถามคุณหมอ โดยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารได้ในภายหลังจากทำแบบประเมินความเสี่ยงจบ และถ้าหากติดเชื้อขึ้นมา พี่ๆก็แค่รีบไปหาหมอภายใน 5 วันหลังมีอาการ และยื่นแผนการรักษาให้กับคุณหมอได้เลย เพื่อให้คุณหมอได้เลือกแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดค่ะ อย่าลืมนะคะโควิด-19 ยังไม่ได้หายไปไหน วัยเก๋ายังต้องระวังไว้ และท่องไว้เสมอนะคะว่า No Plan Go รู้เสี่ยง เลี่ยงหนัก เริ่มเลย